ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงปู่เตือนไว้เมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ปีเกิด สี่ปีดับ เกิดขึ้นจริง ผู้คนล้มตายไปเยอะ นี่คือสัญญาณเตือนให้เราได้เตรียมตัว เราพร้อมที่จะตายหรือยัง ที่พึ่งสุดท้ายของเราคืออะไร เพราะการสร้างบารมีในยุคนี้ทำได้ยาก ขอให้โยมมีสติตั้งมั่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีวิบากกรรมกับใคร กรรมนั้นจะไม่มาพัวพันกับเรา ลูกศิษย์ ตอนนี้คนตายเยอะแล้วในประเทศเรา ตอนนี้จิตใจของคนในประเทศมันลำบาก หลวงปู่ นี่ขนาดตายเยอะ จิตใจโยมยังไม่เข้าถึงธรรมกันเลย ยังไม่เข้าถึงความสังเวช ฉันเคยบอกไว้ว่าโยมจะได้เจอศพ เจอการตายที่แท้จริง ใช่หรือเปล่า เจอความพลัดพรากใช่หรือเปล่า เจอความอดอยากใช่หรือเปล่า นี่ไงล่ะ โยมกำลังจะเจอ ลูกศิษย์ มันจะเร็วๆนี้แล้วหรือคะ หมายถึงว่าภัยพิบัติ ทุกภัยพิบัติทั้งหลายนี้ หลวงปู่ แล้วนี่ยังไม่ใช่หรือ ลูกศิษย์ ก็ใช่แต่ว่ามันเร็วเกินไปเจ้าค่ะ หลวงปู่ เร็วอย่างไรก็มันครบสี่ปีแล้วไม่ใช่หรือ หรือว่ามันยังไม่ครบ โยมว่ามันเร็วอย่างไร ตายเร็วไปหรือยังไง นี่โยมยังไม่รู้ร้อนรู้หนาว ลูกศิษย์ มันเหมือนกับว่าเรายังเตรียมตัวกันไม่พร้อม หลวงปู่ ใครที่ไหนเล่ามันจะมาบอกให้โยมเตรียมตัว ความตายเขามาบอกก่อนล่วงหน้าไหม เขาบอกโยมตลอดเวลาอยู่แล้ว พญามัจจุราชเขาเตือนอยู่ตลอดเวลา ความตายนี้เรี่ยวแรง เริ่มถดถอยนี้ เขาก็ได้บอกแล้ว สายตาฝ้าฟางก็บอกแล้ว ผมเผ้าร่วงโรยเริ่มงอกแล้ว ฟันฟางเริ่มหักเริ่มคลอน เขาบอกอยู่ตลอดเวลา สังขารนี่เข้าใจไหม นี่เขาบอกอยู่ตลอดเวลา เราต่างหากที่เรานั้นไม่ได้มีสติเลยว่าเกิดแก่เจ็บตาย แล้วโยมจะวิตกกังวลอย่างไร ถ้าอย่างนั้น ต่อไปในภายภาคหน้าเมื่อคนมันมีทุกข์มากๆแล้ว งานการก็ไม่มีจะทำ การเลี้ยงสัมมาอาชีพชอบ ก็ทำได้ลำบากนัก อย่างที่ฉันบอกตั้งแต่ว่าเมื่อท่านพระมหาบพิตรท่านได้สวรรคตไปแล้ว โยมก็ไม่มีที่พึ่งคุ้มกะลาหัวแล้ว มันเป็นยุคที่จะผลัดอำนาจ เราควรประคองตนให้มาก ถ้าเราบุญกุศลยังไม่มากพอที่จะติดจิตวิญญาณไป ดังนั้นแล้วอย่างที่ฉันบอกตอนนี้ในรอบเมืองก็ดีมีแต่โรคภัยระบาดนั่นเรียกว่าหลุมหลบภัยที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะในขณะที่โยมต้องไปอยู่เกี่ยวข้องทางโลกอยู่จะต้องมีสัมมาอาชีพอยู่ยังมีวิบากกรรมอยู่ที่ต้องไปประสานงาน ไอ้ดินน้ำไฟลมมันจะต้องแบกหามให้ไปตรงนั้นไปตรงนี้อยู่หรืออำนาจแห่งแรงกรรมทั้งหลายแล้วที่บางคนเขายังไม่มีโอกาสที่จะมาสละในทางโลกมันก็ต้องเหยียบเรือสองแคมไปก่อนมันก็ต้องมีบุญกุศลติดตัวคอยระวังเป็นเกราะป้องกันภัย แต่เมื่อใดว่ามนุษย์นั้นได้มีความชอกช้ำมีทุกข์ภัยคือความตายเข้ามามีความอดอยากอย่างนี้มันจะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของศาสนานี่มันจะเป็นการดีโยมจะไปโทษใครตอนนี้มันโทษใครไม่ได้หรอกมันเป็นวิบากกรรมของสยามมันเป็นวิบากกรรมของเรา ถ้าเรารู้จักพอดีในการประกอบอาชีพไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแต่นี่มนุษย์เราหลงความสบายไปมากแล้วพอมีทุกข์เข้ามามันก็จึงรับตั้งตัวกันไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่โยมบอกว่ามันมีคนตายเกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณบอกเหตุให้โยมได้ตระหนักได้เตรียมตัวได้ทบทวนได้พิจารณาหลังจากนี้ไปความตายมันจะบังเกิดกับเราแล้วนี่เราพร้อมที่จะตายหรือยังบางคนก็เคยนึกถึงความตายอยู่จริงๆแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องตายจริง นี่แลฉันถึงบอกให้โยมไปพิจารณาความตายให้มันถึงก่อนจะหลับก่อนจะตื่นก่อนจะนอนให้พิจารณาความตายในธาตุขันธ์นี้ถ้ามันแตกสลายไปแล้วเรามีที่พึ่งของจิตสุดท้ายหรือยังหากเรามีที่พึ่งของจิตสุดท้ายเราไม่มีความสะดุ้งผวาจิตเราจะเป็นปกติเมื่อจิตเราเป็นปกติได้เราก็เหมือนคนนอนหลับไปปกติ ถ้าเรายังมีความสะดุ้งผวาอยู่แสดงว่าเรายังมีความกลัวแสดงว่าสัมปรายภพเรานั้นยังไม่มีที่ไป เมื่อเรายังไม่มีที่ไปแสดงว่าวิญญาณเรายังต้องเร่ร่อนอยู่หากในขณะนั้นมีวิบากกรรมมาตัดรอนในขณะนั้นจิตเราก็ยังไปเสวยบุญเสวยบาปไม่ได้ก็น่ากลัวอยู่ แล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บในขณะนี้ที่มันมาเมื่อมันเป็นแล้วถ้ามันบังคับบีทาเบียดเบียนจนธาตุเรานั้นไม่สามารถเดินได้เป็นปกติมันเอาความตายมายื่นให้เราแล้วจะทำอย่างไร ตอนนี้โยมอย่าเพิ่งไปห่วงลูกห่วงหลานเลยให้ห่วงตัวเองเสียก่อนทำตัวเองให้เป็นที่ตั้งที่มั่นก่อนเราถึงเป็นที่พึ่งให้คนอื่นเขาได้ เพราะการสร้างบารมีในยุคนี้มันจึงทำได้ยากแต่อย่างไรก็ต้องขอให้โยมมีสติที่ตั้งมั่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้ายังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วถ้าเราไม่มีวิบากกรรมกับใครกรรมนั้นจะไม่มาพัวพันกับเราสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้มันเกิดขึ้นเร็วไปหรือยังไง เขาให้โยมมามากแล้วคนที่มันหลงอยู่มันก็ไม่สามารถจะกลับตัวกลับใจได้เข้าใจไหม เมื่อเราไม่ได้ตายด้วยโรคที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ก็ดีเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายก็จะเห็นว่าในโลกนี้ในสังคมนี้มันพึ่งพาอะไรไม่ได้อีกควรเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งพาเป็นสรณะ เอาบุญกุศลนี้หล่อเลี้ยงลมหายใจเสียไม่งั้นโยมจะไม่มีโอกาสที่จะหายใจ จำคำฉันไว้ แล้วที่โยมเห็นนี้มันไม่ใช่ของเล่นแล้วมันเป็นการมาตัดคร่าชีวิตฉันถามโยมว่าโยมมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยแค่ไหน ถ้าโยมไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยยังไม่มั่นคงมากพอเรียกภูมิต้านทานโยมก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงอยู่เพราะความตายของเขานั้นไร้เสียงไร้กลิ่นไร้รูปไร้นาม ที่ฉันเคยบอกว่าโรคนี้มันมีวันสิ้นสุดก็จริงแต่ที่สิ้นสุดของมันเมื่อพันนี้มันมามันมีพันอื่นมาอีกเขาบอกว่าในโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณทั้งนั้น ดังนั้นถ้าโยมไม่มีภูมิต้านทานมันก็จะอยู่ยากถ้าโยมมีภูมิต้านทานมันเจริญเมตตาอโหสิกรรมขอขมากรรมเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำบุญกุศลเหล่านี้มันจะคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้เรานั้นไปอยู่ในที่เสี่ยงแม้ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ดีบุญนั้นก็จะยังคุ้มครองได้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ